1,400 กิโลค่าต้น107 บาท และคันนี้ขูด มีรอยขูดขีดรอบคันเลยนะคุณลูกค้าคะฝาปิดช่องเก็บของคอนโซลแตกด้วย ตรวจสอบสภาพตัวรถกันก่อนได้ คุณลูกค้าจากเกรดที่2คันนี้ ออโต้รับไปค่ะ 43,000 บาทมาเลยค่ะ 43,000 คันนี้ 45,000 45,000 45,000 53,000 ราคาไปแล้ว 52,000 7,000 ค่ะ 57,000 57,000 61,000แล้วค่ะ 65,000 แล้วค่ะ 65,000 ราคาไปแล้ว 7,000 แล้วค่ะ 67,000 69,000 69,000 ราคาไปแล้ว 69,000 ราคาไปต่อเลยค่ะ 69,000 71 73 73 73 แล้วค่ะ 73,000 บาทราคาไปแล้ว 73,000 73 แล้วนะ 73,000 บาท 73,000 5,000 ค่ะ 75,000 75,000 75,000 แล้วค่ะ 75,000 บาทราคาไปแล้ว 75,000 บาท 75,000 บาทนับ 1 ค่ะ 75,000 บาทนับ 2 ค่ะ 77,000 77 ราคาไปต่อเลยไหมคุณลูกค้าสู้ได้บิดค่ะ 77,000 77,000 นับ 1 79,000 ราคาไปแล้ว 79,000 81,000 81,000 แล้วค่ะ 81,000 11,000 บาทนับ 1 81,000 บาทนับ 2 81,000 3,000 83,000 3แล้วค่ะ 83,000 นับ 1 83,000 นับ 2 83,000 สู้ต่อบิดต่อมาได้ให้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ 83,000 บาทหมายเลข30250นะ 83,000 บาทนับ 3ขายค่ะตัวขายที่ราคา 83,000 บาทนะ 30250 ค่ะ 30250 ประมูลได้ไปนะคะ 83,000 บาทขอบพระคุณนะคะ